เบลล่าราณีได้ยินข่าวลือเวียร์จะแต่งงาน ล่าสุดเปิดใจถึงอดีตคนรักไว้แบบนี้ หลังจากเปิดตัวหวานใจคนใหม่สำหรับพระเอกหนุ่มมาดเข้มเวียร์ศุกลวัฒน์และต่อมาก็มีข่าวลือหนาหูกันหนักว่าหนุ่มเวียร์นั้นเตรียมเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวคนใหม่ ซึ่งล่าสุดอดีตคนรักเวียร์ศุกลวัฒน์นางเอกหน้าหวานเบลล่าราณีก็เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าได้ยินข่าวพร้อมทุกคนแต่ตนก็ไม่ฟันธงหรือออกความเห็นว่าอดีตแฟนรุ่นพี่จะแต่งจริงหรือไม่เพราะตนเองก็ไม่ทราบที่สำคัญเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่เขาก็อยากให้เกียรติเขาให้เกียรติครอบครัวให้เขาออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยตัวเองในส่วนของตัวเองก็อย่างที่เคยพูดไปว่ายังคงความปรารถนาที่ดีต่อกันเหมือนพี่น้องที่ยังมีมิตรภาพดีๆให้กันเบลล่าก็ยินดีกับทุกเรื่องที่พี่มีความสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเบลล่าก็มีความปรารถนาดีให้เสมอ ขณะที่เรื่องหัวใจของเบลล่าเองนั้นก็ยอมรับว่ามีคนมาจีบแต่ไม่พร้อมเปิดใจให้ใครยืนยันว่าโสดแล้วมีความสุขดีไม่ต้องเป็นห่วง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ